มีอยู่วันหนึ่ง วอร์เรน บัฟเฟตต์เดินเข้าไปในร้านตัดผมประจำของเขาในโอมาฮา ระหว่างนั่งรอตัดผม เขาหยิบหนังสือพิมพ์วางแผ่ไว้บนโต๊ะอ่านเล่น ช่างผมถามเขาว่า คุณบัฟเฟตต์ครับ ตอนนี้ตลาดหุ้นดูไม่น่าไว้ใจเลย คุณคิดว่ายังควรลงทุนอยู่ไหม บัฟเฟตต์เงยหน้าขึ้น ยิ้มบางๆ แล้วพูดว่า ผมซื้อหุ้นเหมือนซื้อฟาร์ม ถ้าฟาร์มนั้นดี ผมไม่แคร์หรอกว่าอากาศวันไหนจะเป็นยังไง ประโยคนั้นเรียบง่าย แต่แฝงไว้ด้วยปรัชญาการลงทุนที่เขาใช้มาทั้งชีวิต หลายคนรู้จักวอร์เรน บัฟเฟตต์ในฐานะนักลงทุนผู้มั่งคั่งที่สุดในโลก แต่ไม่ใช่ทุกคนที่รู้ว่าวิธีคิดของเขาเปลี่ยนไปมากแค่ไหน ตลอดระยะเวลาหลายสิบปี ตั้งแต่ชายหนุ่มที่เคยหลงใหลในตัวเลข ไปจนถึงชายชราในวัย เก้าสิบ ที่พูดถึงคุณค่าของคนได้ลึกซึ้งยิ่งกว่าหุ้น เส้นทางความคิดของเขาไม่ได้เกิดจากความรู้ล้วนๆ แต่มาจากการสังเกตชีวิต และการเรียนรู้จากคนรอบข้าง สองคนที่เปลี่ยนชีวิตเขาอย่างสิ้นเชิงคือ เบนจามิน เกรแฮม และชาลี มังเกอร์ วันนี้ผมอยากพาคุณย้อนกลับไปดูวิวัฒนาการของความคิด ว่าวอร์เรน บัฟเฟตต์เปลี่ยนจากนักวิเคราะห์หุ้นตามตำรา ไปเป็นนักลงทุนในธุรกิจชีวิตจริงได้ยังไง และบางทีมันอาจเปลี่ยนวิธีที่คุณมองโลกไปตลอดกาล ย้อนกลับไปเมื่อบัฟเฟตต์อายุเพียง สิบเก้า ปี เขานั่งอยู่ในห้องเรียนของเบนจามิน เกรแฮม ที่โคลัมเบียบิสเนสสคูล เขาไม่ใช่แค่นักเรียนธรรมดานะครับ แต่เป็นนักเรียนที่หมกมุ่นกับหนังสือของอาจารย์ จนเกือบจำได้ทุกหน้า ผมอ่าน The Intelligent Investor ครั้งแรก ตอนอายุ สิบเก้า บัฟเฟตต์เคยเล่าว่า มันเหมือนหลอดไฟสว่างขึ้นในหัวผมทันที ในยุคนั้น โลกการเงินยังเต็มไปด้วยข่าวลือ เสียงลือราคาหุ้น แต่เกรแฮมสอนให้มองมูลค่าที่แท้จริง แทนที่จะวิ่งตามราคาขึ้นลงรายวัน เขาเปรียบเทียบตลาดเหมือนนายตลาดคนหนึ่ง ที่บางวันตื่นมามองโลกสดใส อยากขายหุ้นแพงๆ แต่บางวันก็กลับหดหู่จนอยากขายทุกอย่างในราคาถูกๆ หน้าที่ของนักลงทุนคือ อย่าหวั่นไหวกับอารมณ์ของเขา บัฟเฟตต์นำแนวคิดนี้ไปใช้อย่างเคร่งครัด เขาซื้อหุ้นที่ราคาต่ำกว่ามูลค่าทางบัญชีแบบแทบไม่ต้องคิดมาก หุ้นอะไรที่ดูถูกจากตลาด เขาเห็นเป็นของขวัญ เหมือนคนเดินตลาดนัด แล้วเจอเพชรในกระสอบ แต่นี่แหละ คือช่วงที่บัฟเฟตต์ยังเป็นนักลงทุนตามสูตร เขาสนใจแค่ตัวเลข ไม่สนใจว่าบริษัทนั้นทำอะไร หรือใครเป็นคนบริหาร บัฟเฟตต์ยุคนั้น คือเครื่องคำนวณมูลค่าถูกๆ ไม่ต่างอะไรจากเครื่องคิดเลขเดินได้ จนวันหนึ่ง เขาได้เจอกับชายคนหนึ่งชื่อชาลีมังเกอร์ ชายร่างสูง ผอมเกร็ง แว่นโต คำพูดตรงไปตรงมา และหัวเราะเสียงดัง ชาลีไม่ใช่แค่นักลงทุน เขาเป็นนักคิด เขาไม่สนใจว่าราคาหุ้นต่ำกว่ามูลค่าทางบัญชีหรือไม่ แต่ถามว่า บริษัทนี้มีอนาคตไหม เลิกซื้อของเน่าในราคาถูกเถอะ มาซื้อของดีในราคาพอใช้จะดีกว่า คำพูดนั้น เปลี่ยนชีวิตของบัฟเฟตต์เขาเริ่มมองเลยจากงบดุล เริ่มสนใจว่าใครเป็น ซี อี โอ วัฒนธรรมองค์กรคืออะไร เริ่มมองธุรกิจเป็นสิ่งมีชีวิต แทนที่จะเป็นตัวเลข และนั่นเอง เป็นจุดเริ่มของวิวัฒนาการทางความคิด ที่เปลี่ยนเขาจากนักลงทุนธรรมดา ไปเป็นวอร์เรน บัฟเฟตต์ที่เรารู้จักกันในวันนี้ ตอนนั้นบัฟเฟตต์ยังไม่ใช่นักลงทุนที่ผู้คนเรียกกันว่าอัจฉริยะ เขายังติดอยู่กับวิธีคิดแบบเดิมของเบนจามิน เกรแฮม ซื้อหุ้นราคาถูกแบบ Cigar Butt Investing หรือที่เรียกกันง่ายๆว่า ก้นบุหรี่ซองสุดท้าย แนวคิดนี้คือ การซื้อกิจการที่ใกล้ตาย แต่ยังมีพัฟสุดท้ายเหลือให้สูบกำไรนิดหน่อย แต่ไม่ต้องใช้เงินเยอะ บัฟเฟตต์ใช้สูตรนี้ร่ำรวยได้เร็ว แต่เขาเริ่มรู้สึกบางอย่าง มันไม่ยั่งยืน เขาเคยพูดแบบขำๆว่า การลงทุนในบริษัทแย่ๆ เพราะมันราคาถูก ก็เหมือนแต่งงานกับคนที่คุณไม่ชอบ เพราะเธอหน้าตาดีแค่ในบางมุม ชาลีวังเกอร์ จึงค่อยๆ ปลูกเมล็ดพันธุ์ของความคิดใหม่ให้บัฟเฟตต์ว่าทำไมไม่ลองมองหาบริษัทที่ยอดเยี่ยมตั้งแต่แรกล่ะ บริษัทที่ไม่ต้องการการกอบกู้ บริษัทที่มีวัฒนธรรมแข็งแรง มีผู้นำที่ดีเยี่ยม และที่สำคัญคือบริษัทที่สามารถสร้างเงินได้ต่อเนื่องในระยะยาว หนึ่งในการลงทุนที่เป็นจุดเปลี่ยนชัดเจนคือ See's Candies บริษัทขายลูกกวาดเล็กๆ ในแคลิฟอร์เนีย ถ้าว่ากันตามหลักสูตรเดิมของเกรแฮม See's ไม่ใช่บริษัทที่น่าสนใจเลย ราคาหุ้นก็ไม่ได้ถูก งบดุลก็ดูธรรมดา ไม่มีทรัพย์สินเยอะ แต่สิ่งที่บัฟเฟตต์ได้เรียนรู้จากมังเกอร์คือ มูลค่าในสิ่งที่มองไม่เห็น See's มีแบรนด์ที่คนรัก มีลูกค้าประจำที่พร้อมจ่ายแพงขึ้นทุกปี มีประวัติศาสตร์ ความผูกพัน และความรู้สึกดีๆ ที่เงินซื้อไม่ได้ บัฟเฟตต์ซื้อ See's ในราคา ยี่สิบห้า ล้านดอลลาร์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อย เจ็ดสิบสอง หลายคนหาว่าเขาบ้าไปแล้ว แต่ภายในไม่กี่ปี Sears ก็เริ่มส่งเงินปันผลกลับมา และจนถึงทุกวันนี้ มันสร้างผลตอบแทนเกินกว่า สองพัน ล้านดอลลาร์ จากการลงทุนแค่ ยี่สิบห้า ล้านดอลลาร์ และนั่นคือ บทเรียนราคาแพงที่คุ้มค่า ที่ทำให้บัฟเฟตต์เปลี่ยนแนวทางของตัวเองไปตลอดกาล การลงทุนแบบใหม่ของบัฟเฟตต์ไม่ใช่แค่เรื่องของการหาเงิน แต่มันเริ่มกลายเป็นการเข้าใจมนุษย์ เขาเริ่มมองว่าคนคือหัวใจของธุรกิจ ผู้นำที่ซื่อสัตย์ มีวิสัยทัศน์ และมีวินัย มีพลังมากกว่างบดุลที่ดูดี เขายอมจ่ายแพงขึ้น ถ้าเชื่อมั่นในคน ยกตัวอย่างเช่น เขาลงทุนในบริษัทไกโค บริษัทประกันภัยที่เขารู้จักตั้งแต่หนุ่ม สิ่งที่ทำให้เขาตัดสินใจลงทุนอย่างจริงจัง ไม่ใช่เพราะตัวเลขเท่านั้น แต่เพราะเขาเชื่อใจผู้บริหาร หรืออีกกรณีคือ การลงทุนในโคคาโคล่า ตอนที่หลายคนมองว่าบริษัทน้ำดำที่ดูธรรมดา ไม่มีนวัตกรรมอะไรใหม่ แต่บัฟเฟตต์เห็นสิ่งหนึ่งที่คนอื่นมองข้าม เขาเห็นแบรนด์ เห็นพลังทางจิตใจของผู้บริโภคที่มีต่อโค้ก มันไม่ใช่แค่น้ำตาลกับคาเฟอีน แต่มันคือความรู้สึกที่ผู้คนมีเมื่อถือกระป๋องโค้กอยู่ในมือ เขาลงทุนในโคคาโคล่ามูลค่า หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ กลายเป็นหนึ่งในการลงทุนที่ประสบความสำเร็จที่สุดในชีวิตของเขา และสร้างผลตอบแทนเกินกว่า ยี่สิบ เท่า ในระยะเวลาเพียงไม่กี่สิบปี ช่วงหนึ่งบัฟเฟตต์เคยพูดถึงสิ่งที่เขาได้เรียนรู้จากมังเกอร์ว่า ผมเคยคิดว่าตัวเองฉลาด เพราะซื้อของถูกได้เก่ง แต่ชาลีทำให้ผมรู้ว่า ความฉลาดจริงๆ คือการรู้ว่าอะไรคุ้มค่า แม้ต้องจ่ายแพง เขาเริ่มเข้าใจว่า การมองโลกผ่านตัวเลขอย่างเดียวไม่พอ คุณต้องเข้าใจธรรมชาติของมนุษย์ คุณต้องเข้าใจว่า คนคิดยังไง ซื้อเพราะอะไร และจะอยู่กับแบรนด์นั้นนานแค่ไหน วิธีคิดนี้ ไม่ได้ใช้ได้แค่กับหุ้น แต่มันใช้ได้กับชีวิตจริงด้วย เพราะในที่สุดแล้ว คุณค่าที่แท้จริง ไม่ได้อยู่ในสิ่งที่คุณเห็น แต่มันอยู่ในสิ่งที่คุณเข้าใจ เมื่อแนวคิดของบัฟเฟตต์เริ่มลงหลักปักฐานบนรากของคุณค่าที่ลึกซึ้งยิ่งกว่าตัวเลข สิ่งที่ตามมาไม่ใช่แค่ผลตอบแทนที่งดงาม แต่เป็นความสงบในใจที่เขาไม่เคยได้จากยุคที่ยังวิ่งตามราคาหุ้นขึ้นลงในแต่ละวัน เขาเคยพูดไว้ว่า ผมไม่เคยพยายามจะรวยให้เร็วที่สุด ผมแค่อยากมั่นใจว่า ผมจะไม่จนไปตลอด ปรัชญานี้ดูเรียบง่าย แต่มันคือเหตุผลที่เขารอดจากวิกฤตการเงินครั้งแล้วครั้งเล่า ในขณะที่นักลงทุนหลายคนล้มระเนระนาดเพราะความโลภ บัฟเฟตต์เริ่มใช้ชีวิตอย่างช้าลง อ่านหนังสือวันละหลายชั่วโมง ใช้เวลาอยู่กับครอบครัว กินอาหารง่ายๆ ที่แม้แต่เด็กสิบขวบก็รู้จักแมคโดนัลด์ เขาเคยเล่าว่า ทุกเช้า เขาจะเลือกเมนูจากแมคโดนัลด์ตามอารมณ์ตลาดหุ้น ถ้าตลาดดูดี เขาจะสั่งชุดแพงหน่อย แต่ถ้าเช้าไหนตลาดแดงเถือก เขาจะเลือกเมนูที่ถูกที่สุด ฟังดูเหมือนเล่นตลก แต่จริงๆ แล้วมันคือการฝึก ไม่ยึดติดกับสิ่งภายนอก และปล่อยให้ชีวิตไหลไปตามจังหวะธรรมชาติ อีกหนึ่งบทเรียนสำคัญจากวิวัฒนาการทางความคิดของบัฟเฟตต์คือ การรู้จักอยู่นิ่ง ๆ เขาเชื่อว่าคนส่วนใหญ่มักจะทำลายความมั่งคั่งตัวเอง ด้วยการทำมากเกินไป ซื้อขายบ่อยเกินไป คิดเยอะเกินไป และหวั่นไหวกับสิ่งที่เกิดขึ้นในระยะสั้น บัฟเฟตต์ใช้คำว่า the best move is often no move at all การอยู่เฉยไม่ได้แปลว่าไม่ทำอะไรเลย แต่มันคือการรออย่างมีวินัย ให้โอกาสเดินเข้ามาแล้วค่อยกระโจนเข้าใส่ เหมือนนักล่าที่ไม่ออกวิ่งไล่ทุกตัว แต่รอเวลาที่เหยื่อเผลอ แล้วลงมือแค่ครั้งเดียว ในช่วงหลังของชีวิตบัฟเฟตต์เริ่มพูดถึงคุณค่าภายในมากขึ้น จากที่เคยมองแต่หุ้นและธุรกิจ เขาหันมามองความสัมพันธ์กับคน และความหมายของชีวิต เขายกให้ชาลีมังเกอร์เป็นคนที่มีอิทธิพลต่อเขามากที่สุด มากกว่าครูหรือใครก็ตามในชีวิต และในทางกลับกัน มังเกอร์ก็บอกว่า บัฟเฟตต์คือเพื่อนที่ดีที่สุด เพราะเป็นคนที่ไม่เคยต้องเอาชนะใคร ไม่เคยอิจฉาใคร ไม่เคยคิดจะฉวยโอกาสจากคนอื่น มิตรภาพของพวกเขาสองคนยาวนานกว่า หกสิบ ปี ไม่ใช่เพราะพวกเขาเก่ง แต่เพราะพวกเขาให้เกียรติกัน ฟังกัน และไม่พยายามทำให้อีกฝ่ายเป็นเหมือนตัวเอง เมื่อถึงช่วงหนึ่งของชีวิต บัฟเฟตต์เริ่มตั้งคำถามว่า ความมั่งคั่งของเขาจะมีความหมายอะไรถ้ามันไม่ถูกส่งต่ออย่างถูกต้อง เขาจึงตัดสินใจมอบทรัพย์สินกว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ของตัวเองเพื่อการกุศล ตั้งเป้าจะคืนทุกสิ่งที่โลกมอบให้ ผ่านมูลนิธิที่ช่วยเหลือผู้คนหลายล้านคนทั่วโลก เขาไม่ฝากความหวังไว้ที่ลูกหลาน แต่ฝากไว้ที่โลกที่ให้เขาเติบโตขึ้นมา และนั่นอาจเป็นวิวัฒนาการขั้นสูงสุดของความคิดบัฟเฟตต์ จากเด็กชายที่นั่งคิดสูตรคณิตศาสตร์เพื่อเก็งกำไรในหุ้น กลายเป็นชายชราอายุเกิน เก้าสิบ ที่พูดถึงความเมตตา และความเรียบง่ายด้วยแววตาอ่อนโยน หากคุณมองเส้นทางของวอร์เรน บัฟเฟตต์ให้ลึกลงไป คุณจะเห็นว่า สิ่งที่เขาค้นพบจากการลงทุนไม่ใช่แค่ผลตอบแทน แต่คือความจริงบางอย่างของชีวิต ว่าเราไม่จำเป็นต้องฉลาดที่สุดในห้อง แต่เราต้องรู้ว่าอะไรคือสิ่งที่เรารู้จริง และอะไรที่เราไม่รู้ เราไม่จำเป็นต้องลงมือทุกวัน แต่ต้องรู้ว่าเมื่อไรควรลงมือและเมื่อไรควรอยู่นิ่ง และสุดท้าย เราไม่จำเป็นต้องร่ำรวยที่สุด แต่เราต้องรู้ว่าอะไรคือสิ่งที่ทำให้ชีวิตเรามีค่า ตอนเด็ก บัฟเฟตต์เคยตั้งเป้าว่า เขาจะเป็นเศรษฐีตอนอายุ สามสิบ ไม่ว่าจะต้องแลกด้วยอะไรก็ตาม แต่เมื่อโตขึ้น เขาเรียนรู้ว่า การเป็นคนดีนั้นสำคัญยิ่งกว่า และการใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่านั้น ลึกซึ้งกว่าการแค่ร่ำรวย บางที สิ่งที่วอร์เรน บัฟเฟตต์ฝากไว้ให้โลกนี้ ไม่ใช่แค่พอร์ตการลงทุนของเบิร์กชัย ฮาธเวย์แต่คือกรอบความคิดที่พาเขามาถึงจุดนี้ กรอบความคิดที่ไม่หวือหวา ไม่เล่นใหญ่ ไม่ยากเย็น แต่ซื่อตรงกับตัวเองและจริงใจกับโลก และบางที นั่นแหละคือการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดที่เขาเคยทำ หากคุณอยากเปลี่ยนชีวิต เริ่มจากการเปลี่ยนมุมมอง จากมองหุ้นเป็นตัวเลขเป็นธุรกิจ จากมองโลกเป็นการแข่งขัน เป็นการเรียนรู้ จากมองความรวยไปสู่ความเรียบง่ายที่มีความหมาย เพราะสุดท้าย Your life is the best investment you ever make.